เทียงนาน้อยนาต้อยแล้วก็เทียงนาน้อยอายนาต้อยเทียงนาน้อยไล่ให้มานำ
หางเครื่อง
ดังกระดุดตะตรำเมื่อคุณพี่จูจีกับข้าว
หางเครื่องกันเหย้าวาน มานั่ง กิน
มากินน้ำใบกระท่อมแล้วก็อยากรับบาดนี้
คอยนั้นบ่อยากฮอดเป็นหม้อประป่าคอยอยากให้เข้าเจ้ายาวต่อเข้าเจ้ากำลังม่วนข้างล่างนะ
เออแม่น
หมู่หรือบ่ได้ม่วนเพราะว่าคนแต่น้ำน้ำอ้อย
ขายน้ำอ้อยบ่
ตากแดดโอ้ยชุลวุ่นวุ่นวายขนาดลายก็ลองมาแดกใส่อีวันมันกระโดดกระโดด
แดกโลดให้มันจ้อย
ติงนางนางตังนิงสร้างเอิงเอ่ยรักจริงๆไม่รอกลับสวัสดีจ้าค่ะสวัสดีตอน
จะกินก็ยังเราก็จ้อยนะก็ได้
สบายดี
เช้านะจ๊ะค่ะเนาะ
สบายดีพี่น้อง
โดยพ่อพ่อกับอำรัก
สบายดีป้าลุง
กะกีราสนีแห่งท้องทุ่งสวยและรวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีบีมี
สบายดีพี่น้อง
หาอย่างลูก
ตุ๊กตาปลาย
หานะ
มามาพี่น้องกินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้องเจ้าค่ะ
น้ำบ่หามาจะไปเอาใช้
หนึ่งผักอีหุ่ม
มี มกเอียงสุดนี่เจียวเห็ดเข็มเจียวเห็ดเข็มแล้วก็หนึ่งพักอีโฮมนะจ๊ะค่ะตำมักแตงเจ้าค่ะ
เอาเอาจะหน่อยแค่แง่เนาะ
เฮ้ยตำมักแตงตั้งแต่ไปบ้านอีซีนะฉันซื้อแล้วฉันไว้นะบอลรถแล้วฉันลืม
มันเหี่ยวบ่
ไว้สามมือ
มันบ่เหี่ยวบ่
แล้วก็เข้าตู้
เงาขนาดนั้นเนาะ
อืมเดือดจุดออก
บ่ตายดอก เนาะ
ไม่จำนั่น
แต่นักร้องแคนเดียวเขายังเป็นตายเนาะจอยภาษายังจำเนี่ย
ตากแดดพร้อมแคนเดียวพร้อมจักสิอ่านคอมเมนต์แจ๊กสิจับไม่
ไปอยู่ในชาวบ้านในคำเมิดนะ
เขาก็อยู่ในน้ำปั่นแล้วก็พวกอยู่เชิญเงื่อนจานเพ่ง
บาดพากับเจ้ามวนแล้วบัดว่า
เงื่อนจานเพ่ง
ไปหอดพิธีบัดว่าแดงไปข้างล่างบอกคนเต็มอันหยะอยู่ฮอดบ่อยากเลิก
พี่น้องชิว่าแล้วก็เว่าอีกอัน
สงสารคนเต้น
โม่รถถาเต้นหรือบ่ร้องเพลงมาฮอดแล้วก็จบจ้ะ
เออมาฮอดพัน เยอะ
อ่ะเขาให้หยุด
ป่านหน้านานไปบอกให้เฮาน่ะฟ้าวไป อันอัน อันเจ้าเมืองถ่าพาวยังโยมันสิเกี่ยวกับซุมเฮาอ่ะเนาะซุมเฮาจัดการเองเออ
อืมบอกให้แยกส่วนไปโลดบอกว่า
บ่ที่แท้ไปฮอดนะยาวอีกซะก่อน
ไปฮอดพอหยุด
นั่นแหละเขาให้ปิด
แล้วจังผูกแขน
เพลงสุดท้ายเขาก็บอกให้เปิดเขาให้ปิดเดี๋ยวบอกพอก่อนพอก่อน ในใจอยากคนหลุดออกมาพาเขาเต้นอยู่ข้างนอกแล้วคนข้างล่างกำลังม่วน
เขากำลังม่วนเนาะ
คันว่าพื้น คันว่าพื้นพระป่ากับถวายแล้วก่อนชุบเจ้าบ่บ่ทันมา
บ้านนี่คนมันโฮมอยู่นะหันเขาก็ถาม่วนเขาก็บ่ได้ม่วนคนนั่น
กามากับม่วนซะก่อนมันสิเป็นหยัง เลยบ่ได้ม่วนเลยนะ
คนนั้นได้ม่วนแต่พวกแห่
เออ
พวกพวกพวกผู้เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่นะหันก็บักลายๆหนึงถาเต้นก็บ่ได้เต้น
ก่อนให้ปิดก่อนเนาะ
แล้วก็อีกอย่างใบอันใบยองยอบ่แม่นใบประกาศหรอกพี่น้องที่พี่น้องว่าใบประกาศ
มันไปเซ็นเซ็น
ใบยองสรรเสริญส่งรายชื่อเบิดกลุ่มเลยค่ะ
เห็ดมันต่อมา
บ่เห็นบ่พี่น้องลองสังเกตเบิ่งตอนออกไปรับนะอามาลาบอกว่าออกไปเบิดเลยออกไปเบิดทีมเพราะว่าอามาลาส่งรายชื่อไปเบิดทุกคน
ครับ
ออกไปแล้วก็ ได้ได้แค่สองสามคน อืม แล้วก็
จะเคียวไปงานกับบ่ได้
ก็บ่เป็นหยังเฮาก็คิดว่าเออร่วมความยินดีนำกันน่ะ ได้ผู้หนึงก็บ่เนาะ
ฮัลโหล
ในใจเขาแต่ไม่ได้อยากให้เห็นด้วยซ้ำมันสิยาก
แม่นนางบอกเลยบอก
ไม่ได้อยากให้ยากไม่อยากให้
ยัง
ตอนเพิ่นโทรมาพี่น้อง
ไปเป็นบอกเป็นสุดท้ายไปเสียเวลาไปหลับมา
อ้าว
ตอนพี่น้อง
ไผโทรไปยังอีพิมโทรบ่
อัน ทางอัน
โทรไปค่ะไปโทรไปค่ะ
เอาเว้าซะ
บ่ได้มี
หมู่กำลังเว้าได้ที่
เขาบ่ได้โทร
เสียเวลาไปหลับอยู่บางทีจะพากันเจ้าหญ้าวัง
แม่นพี่น้อง นางอุตส่าห์ลงรายชื่อแล้วก็ ในทีมน่ะออกไปเบิดเปล่าแป๊บเบาเอื้อสาวร้อย ก็ยังไปเปลี่ยนผ้าบ่ทันแล้ว
มาเรียบร้อย
ออกไปได้สองคนเนาะหลายคนก็สิว่า ให้กันก็ไม่ครบคน <coughs> แม่นเจ้าค่ะความผิดกับมันบ่ได้เป็นกับอำมาลาพี่น้องแต่เขาผิดพลาดเอง
เขาเจ้าเห็ดมาผิดพลาด
อืมแต่ว่าสำหรับเฮาก็บ่ได้ว่าอยากได้ดอกพี่น้องนะ
บอกเพิ่นแล้วเพิ่นโทรมานะบ่ต้องเฮ็ดเด้อบ่ต้องเฮ็ดมา
นางว่านางก็บอกอยู่ว่าบ่เอาอาจารย์บ่จำเป็น
อืม
ก็เลยว่าจังซี่ <laughs> นางบอกไปเลยนะบ่เฮ็ดก็ได้อาจารย์ก็เลยว่าจังซี่
เขาบ่ยอมเขาอยากเฮ็ดมาเอง
แต่แต่ว่าอยากเฮ็ด อืมเฮ็ดก็เฮ็ดเฮ็ดก็เอาก็แค่นั้นแหละ
กำลังม่วนที่เป็นเสียเวลาฐานหนังหลับ
เนาะไล่ไล่แต่เช้ามันเฮ็ดแต่เช้าถวายเพล
คนบ่เบิ่ง
บายฉันได้ไปตื่นนะพี่น้อง คนอยู่ต่างประเทศประเทศยังเข้าเป็นท่านได้ตื่น
เขาเริ่มเห็น
คนไทยมันได้ตื่น
เขาตื่นมาเขาเจ้าเฮ็ดงานก็ไผจะมานั่งเบิ่งคนร้อยป่ายเนอะมือพันป่าย
มันตายถือว่าโอเค
คนพันป่ายก็ยังได้หลายเด้ไปสองหมื่นป่ายอยู่สองหมื่นฮะ
เงินมันเพิ่งข่าวตอนเขาสิปิดไล่พอดีตอนเขากำลังสิปิดกำลังเสียหอดอะไรเงี้ย
เงินกำลังจะปิดไร่ เงินกำเอ่อกำลังหอดโรงเรียน
ปิดก่อน
ที่จริงน่ะสิจอดเนี่ยแหละจักสมงหนึ่งเนาะคือสิเลิศ
ก็เลยขาดเงิน
เออ ไปฮอดระยะชั่วโมงหนึ่งจังพ่อจัง
คนเต็มมันน่ะ
จังจะจังเฮ็ดพิธีหยังก็ดี
ขันอยากได้ผักข้าวเนาะ
ข่าวน้ำเจ้าเมือง
เฮ้ย
พอกจากเมืองเมืองละถา
ส่วนจากเมือง
อืม มาถาพวกผีเฮ็ดหยัง
เอาจากเมื่อแล้วก็เมื่อ
เพิ่นมักม่วนมันร้องเพลงเปิดเป็นรอบประถมนั่นเด้อืม
จากถาพอดละวง
อืม
พวกขารถแห่ก็เต็มมาอย่างเลยสุดท้ายเป็นโดนไล่เขาเมื่อเบิด
เขาออกพอดพอบาท
เมื่อจนเบิดเลยเขาเมื่อยถาพอเมื่อยเที่ยว
มันโดนโทษเนาะไม่ได้ขั้นตอนโทษปัดว่า เพื่อเพิ่นสิประกาศเองคนต่อยอดจบ ยังมาสูตรอีก สูตรแล้วยังมาผูกแขนต่ออีก
อืมถูกแขนเขาไปเถอะ
บ่เอาเด้อแบบงานแบบนี้
เอาผูกแขนเขายังหนังหลับ
เฮ็ดคือเฮ็ดเออชวนไปชวนมันจบ
ท้อง
มาขาดตอนเฮา
อืมบ่กล้าจะนำบ่จะใช้เงานอนค่ะบ่แลจะเทื่อ
ข้าจะชับพีที่โยอยู่ค่ะ
ปฏิว่าอีก
เป็นเขาจ้างรถแห่เขาจะ
อันมาบ่มักวัดมักวาย
แม่นพี่น้องมันก็แม่นอยู่
เขาจากม่วน
มันโดนไปนะเจ้าค่ะ อันคิดบ่คิดว่าคนนั้น
เออ มันหลายขั้นตอนพันยาวเด้อเฮ้ยอันหมอสูตรก็
อืม
ซุมเฮาบ่ได้ย่างกลับไปกลับมาอยู่
ยาวเดี๋ยวได้สูตรพอควรนะกะ
แม่นเนาะก็แม่นนะเจ้าค่ะเขาก็ผูกเขาถอดจอแขนหนักหมอสูตร
เขาอ่านอันนี้มันดนย้อนเขาอ่านคนต่อยอดจบพุ่น
แล้วก็เนี่ยพ่อ อ่านจนง่วงเหงานอนนะแม่พี่น้อง
อ่านคนต่อยอดจบพุ่นจังได้เห็นพิธีนั่น
แม่ แม่
เอาม่วงนะ
ต่อยอดมาอ่านน้ำลังก็ได้สิเป็นหยังนี่แบบอ่าน คนต่อยอดเป็นทอได้ร้อยคนเพื่อจะเบิดจังมาเทศพิธี
ม่วงสมเอาไปเห็น เจ้าทางกินกินรถกินเบิดอ่ะ
แล้วพิธีหนึ่งแล้วเหลือพิธีสองอีก
แกกะมาแล้วก็กัด
แต่บ่หัวได้ใช่เนาะ
หลายอยู่
อืม
หลายนะยอดรวมนางกับบรุนะคะนะ
คือว่าสอบแกะสอบเก้าล่าจึงยินขีดว่าเงินบาทเจ็ดหมื่นเขาจะบอกได้ยินแว่วๆเขาประกาศ
อืมแซ่บมันกุ้ง
จักละเนี่ยมันปล่อยมันแปดละแปดเนี่ยไปละ
เสาแปด
ปล่อยมันที่แปดไม่เช่าแปด
ปูนหาโตน
ไปเฮ็ดอยู่ไกลเนาะโรงเรียนอยู่ที่ภาษา
เอามันนะฮะ
ดินเขาอยู่หัน
ที่รวมได้เลยนะ
เด่นอยู่หันที่ดินรวมเขาอยู่หัน
ที่รวมให้เจ้านะครับ
เขาสิสร้างยังยังยังบ่ได้แล้วยังเห็น
ได้มีแต่ลักสักละ
มันก็จะใส่ครับ
เสา
ย่างนะ
บ่และแคมให้หน้าน่ะคันเถิกออกแป้นเบิด มันก็สิเลี้ยวเห็นเด้ มันก็สิเป็นอันใกล้เห็นเด้
อืม ก็
อันแถวเลาะให้หน้าเขายังยังบ่ได้เถิกออก
เออมันก็จะแปะอยู่ต่อไปนะ
อืมในใช้หากระเถิกนี่
เดี๋ยวเอาต้นวิกลงอยู่
ขันเจ้าพัฒนขันเจ้าพัฒนาเนาะ
ทางนั้นมันไก่มันอาจารย์แน่บ่ทางนั้นนะ
อืมคนย่างเขาก็ย่างมา
ใกล้อะแล้ว มันอยู่ระหว่างกลางมัน
เออ เห็นบ่มีทางออกเนาะทางนั้นนะ
ใกล้ๆ
ตำติดกับพี่ภาษา
ทางนั้นบ่มีทางออก
ถี่รวมเหมือนกับพี่ภาษาทั้งนั้นนะอยู่ใส่กันได้
มีแต่พี่พญาสะพญาสู้อันนอนคลูโคลเลียนกันรับทราบแล้วก็เฮ็ดหลังเป็นแถวอยู่
โบสถ์เขาอยู่ในนั้นบ่
เข้าไปหอดพุ่นบ่นี่นะ ในใช้เจ้าย่างไปเหี่ยวบ่ได้เบิ่งบ่ในข้างรถน่ะ
เขาล่อเขาลงเด้
โบสถ์เขาเจอ
เฮาย่างไปในรถน่ะมันอันน่ะปะเข้าไปทางนั้นมันแปะรถเติดอยู่ไดมันบัง
อยู่ข้างรถนะ
ปราสาทนี่
แต่นั่นนี่
อืมก็มาเห็น
เขาโบกปูนคักแน่ได้คิดนะ
เข้าไปในบ่ายได้แล้วบ่ได้เข้าไปพุ่น
เขาเข้าในตู้ลายบัด
เออโบปูน เอาปูนห่อ
เบิดบ้านอาจารย์นะ
บ่
จนมีโบสถ์พุ่นแล้ว
แล้วเขาก็มุ่งล้างไว้ มุ่งล้างไว้เบิดเฮ้ย
จนมีโบสถ์พุ่นแล้ว
อาจารย์ให้ขี้ร้ายก็หันเขามาเขามาร่วมเขาเข้าวัดบ่ได้
บ่ได้
เขาเห็นเนี่ยพ่อบ่ได้
บ่เขาเข้าวัดไว้กันคิดเตียนเขาได้คิด
พวกพวกทำมันคือเขา
แต่พวกคือก็คือเห็นมาเต็มอยู่สะ
อืมแม่นเขาเจ้าก็มาเนาะมาร่วมงาน
มา
มาช่อย
มาร่วมงานมาซอย
เขาช่อยนะเขาว่าช่อย
ของมันเป็น
แต่เขาบ่เฮ็ดบุญ
เขาเอิ้นว่าช่อย
สุกะ
ซื่อๆ
มาซอย
เขาเฮ็ดบุญหักช่อยนะเขาช่อย
อืม
เงินคำเขาช่อย
ซอย
และอีกอย่างงานบ่ว่าบ่แม่นงานในวัดพร้อม
อืม
งานโรงเรียนคันในวัดเขาบ่เข้าได้
เอาอีพิงคือเบอร์มึงจ้ะเป็นหยัง
หมอลำกับหมอลำแขนเดียวแขนเดียวแขนเดียวตากแดดพี่น้องเอ้ย
ฮะ
หักได้บ่ได้อยากไอ้นาง
นางวัน
สังฆทานที่ใด
นั่น ว่าตัดใจนางเป็นคนมักม่วนหั้นนะว่าเรื่องอะไรก็ได้
เพิกปะใด
พอเห็นข้างล่างเขาเจ้าม่วนน่ะนางบ่ได้อยากเลิกได้
อ้าวมื้อนี้ซะบ่
ตั้งแต่เขาเจ้าเอามาขอเพลงเขาเจ้าว่าโอ้ย
ก็อยากเต็มที่เลย
บ่แม่
จัดให้ค่อยแน่ค่อยม่วนจังจังซี่แหละถ้าเราบ่อยากเลิกเขาน่ะอยากพาเพิ่นม่วนน่ะนะ
แม่จะบ่ได้ไปบ่สังฆทานทำพระนะ บ่ได้ยินอีก
เขาเจ้ากำลังแซวๆนะ
เจ้าเขาจะประกาศมื้อเช้าเนี่ยบ่จัก
สังฆทานทำพระเนี่ยมื้อนี้
เออมือดิส
เอา
วัน
กชอบอ่ะ
มาลา
ที่สิบวันที่สิบ
เอาเรียกไปที
ไอ้มันบอก
มื้อนี้วันที่สิบ
บ่บ่บ่ได้ไปดอกเชยเอาเติดอยู่
ไปเจอมา
เพื่อซองอำลาก็ได้ส่งให้
บ่มีไผไปดอก
สองบันนี้แหละแจกอะ
อืม
ที่ส่งกำลังก็ได้อยู่นะ
บ่มีผู้ไปดอกข้าวเพียอื้อ
บางทีละงานติดกัน
ไม่บอก
อยู่บันดาลกับสมโพธิได้ไหม
นี่เป็นเพราะว่าประกาศนี่เช้าก็ได้จะประกาศนี่
ไปลง
พี่อ่อน
บ่ได้เขาใจใจพัง
ประกาศอันนี้อันนี้ประกาศเล่นสงกรานต์ปีใหม่นี่ ขอหามยังนี่หังบ่ได้พัง
บ่ให้จุ่มกัน
เขาบ่ได้ให้เล่นนะ
เล่นได้เฮือนไปเฮือนมันนะกินได้
ไผเล่นเฮือนไผเฮือนมันกินเฮือนไผเฮือนมัน
บ่ให้หลายบ่เกินห้าสิบคน
แต่อยู่บ้านประกาศนะบ่ให้ให้เล่นในบ้านเจ้าของก็เล่นได้
เฮาก็บ่จุ่มเลยนะเฮาก็บ่ฮอดดอก 50 คน
แต่บ่ให้ไปงานบ่ให้มีงานแบบว่าบ่ให้มีงานจัดเกิดขึ้น
เออบ่หาละกินได้ หากบ่มีงานใจเกิดขึ้นเฮาก็กินธรรมดาของเฮาเรียกแต่เอื้อยแต่น้องเนาะ
งานใหญ่เฮากินแต่เฮาแล้วเฮือน สาวสามสิบก็สิเป็นหยังคนว่าหมู่บ้านนะครับว่าแล้วก็ได้บ่ให้มีบ้านอื่นมาผสมมันนะ
อือ เนาะ
มันมาแล้วหมู่
ห้ามบ่ให้คือเกินเลย
บ่ให้เป็นหล่อแบบเล่นคือสมัยก่อนนั้นแบบว่าเป็นหล่องานนั่นแบบนั้น
เออ เขาบ่ให้ถือคือเก่าทำนะ
อยากไปดอกเนาะ
คือเล่นคือเล่นในเฮือนในจุดของเจ้าของเลยสินะบ่ให้หล่อสมัยก่อนพัดหล่อเด้
บ่ได้ม่วนเท่าเล่นในเฮือนเฮาดอก
สมัยเฮาเล่นสงกรานต์คือแต่ก่อนมันหล่อ
นวัน
เลาะบ้านนั้นบ้านนี้แล้ว
ถ้าแม่นบ่ต่อเนื่องกัน
เออหล่อ
นั่นน่ะ
ได้ไปขายทำผ้าต่ออีกมื้อนี้นะ
บ้านนั้นบ้านนี้
เออค่ะ
เขาไปสังฆทานน่ะได้ขายได้น้ำอ้อยนะ
โอ้ยขายดีแล้ว
แล้ว
โอ้ยแต่ขายดี
เออ
มันแดดไปเลยบน
ขนาดนั้นมันสวยเลย
สวยแล้วเปิดเกียบ
เอาใช่ว่าจะไปใช่ว่า
เอาบ่ได้ไปใช่บ่นะ
บ่ได้ไปอะบางทีติดงาน
อยากงานแจกวะ
ตัวเตรียมของไปซื้อเครื่องไปจ้ะ
อืมมื้ออื่นงานแจกง่ายๆอะ
อืมเขาก็เฮ็ดมันชุดและของเขาเขาทำ
ขอให้สู้ตี
ของยาพ่อยาแม่ตายแม่พ่อเขา เขาก็เฮ็ดให้มันชุดไปแล้ว
ไปโทรมาชวนไปทำบัตรเจ๊ออยปะ
อีอ๋อ
อ่ะพอเบอร์ห้องเลย
จักคือว่าบ่ได้ประกาศได้ไปทำพระสารประกาศลงเฮ็ดอันชลาหนึ่งสองสาม
เฮ็ดเมียง
มื้ออื่นก็สี่ห้าหก
อยู่ที่ลาวได้
จะละ
แปดเก้าอันบ่อนตะวงคลายเครื่องอันเด้สิสิแอะบอกขึ้นมัน
จะลา
อำแบบ
บ่ทันแล้วนะมุงแต่หลังซื่อๆ
จะแอมขึ้นไปครั้งหนึ่งบ้าง
จักของเขาจักเขาสิแอบขึ้นซ้ำนั้นแล้วเขาสิแอบ
แอบถึงสามขังแล้วจงไปทางหนา
เออแอบแอบมาโลดแล้วเนาะจงแต่ทางหน้ามันเด้
แต่เก่า จงทางหนา
โอ้
แอบสามขัง
ย
พ่อยเมยไม่ใช่จ้ะ
ไปห้อง
นี่มันจะคง
เดินมาถึงเฮ็ดงานแล้ว
เงินเฮ็ดดีเขาบอกโกนอนปีกมานอนเงิน
นอนนอนเฮือนอย่าบัดนอน
ก็นอนนี่มันมาแต่เช้า
สั่งโตมานะ
แซ่บเลย
หมื่นห้าหมื่นห้าไอ้ยัง
ไม่เอีย ไม่อะ
โตอย่างมาค่ะ
ไอ้ยังไอ้ยัง
โตกินเขา
เท่าใด
อืมไปอืมฮะ
หมื่นหาจักตัวแปดบ่
อืมกูย่างเข้าไปห้องบังคับมาว่าเนี่ย
แปดบ่
แม่
แปดปีแปดหน่วย
ก็อีแปดตัวมาแสะนะ
เขากันในพวก
เป็นหมองหมองมีหมองต่างเลย
ดีได้วันที่จะไปโต
โอ้ย
โตอืมนะว่าอยากไปซื้อโตมาขายเครื่อง
มัน
โตนะ
โต
พอยพอยเมยละ
โต๊ะหนังเขาหนังเละชื่อ
โต
โต๊ะผับประเดี๋ยวจะตักสุดเท่าใดเองโต๊ะผับ
เอาตัวผักนะ
สุดแล้วเท่าใดเองบ่แพงโต๊ะผับ
โอ้ยจองสุดก็พอละ
เอาไว้ขายของ
โต ตัวผักอันนี้นะ
พยายามไปงานไปการเนี่ยก็ต้องมีโต๊ะไปตั้งแต่ว่าโต๊ะ
เออเขาก็
อ๋อ
เออขาย
ผับ
ไปงาน
เครื่องเฮ้ยกุบกับกุบกับขึ้นรถ
เราเข้ามาดอกมานั่งกินนั่นเด้
โตกับหยัง
สักสองสามสุดกำลังดีก็ว่าสาม
โตกับเจ็ด
เต้นเฮ็ดห่มมาเด้เต้นเนาะ
สุด
เดี๋ยวจะกูไปลงมาเสียเปอร์เซ็นต์ใบเขาเคก็เสือมาหายแล้วคุณห่างละ
เมื่อกี้น้องนอน
ไอ้กลัวไปชื่อโต๊ะอันนี้อีดอกเนาะชื่อโต๊ะอันนั้นน่ะ
สิพาไปเลือกประมาณ เอ
อืมกระไปผลลงมากระไป
อเฮาเมียนได้ภาพได้
บอกแล้วครับไปงานเขาก็ต้องผับอยู่แล้ว
เก็บเมียนได้
คือของ
เอาจากสามสุดนี่พี่ว่า
เต้นขี่ขานั่นมันเลยฮะ
อืม
เออ นั่นแหละ
ต่อไปขัดสีขายเราเป็นธุรกิจแต่ไปออกบูธนะเวลามีบูธอยู่จะได้ไปออกกับเขานะจะได้ขายจะมีโครงการอยู่พวกนี้นะเวลาเขามีงานเขาจัดงานบูธนะ
เนาะคนย่างเนาะ
เยอะแยะพวกเขาเดินสายออกบูธเขาได้เงินเขาสิตาย มูลลงรถงานนั่นงานนี่งานนั่นงานนี่งานนี่เจ็ดมื้อเจ็ดคืนงานนั่นงานนี่สั่นไปเขาได้ขายเขาสิตาย
ใช่บ่คือสิมีงานคือตะกี้
นี่สมุนงานเขาออกบูธในเมืองแห่งหลาย จัดเป็นรถงานเขาจัดกันนะออกบูธตามเมืองเลยคืองานอยู่แถวสวรรค์ไอเต็กไว้นะครับเขาอยู่ในกลุ่มของเขาเขาสิดีๆบอกเลยบูธที่ถ้าดีที่จองเด้อสิเขาจะมีกลุ่มของเขาดอก งานเธอหนึ่งกับเจ็ดมื้อ
โอ้ยเขาจัดแบบบุฟเฟ่ต์นั่นเลย
เป็นงาน
ที่แท้แล้วกินเพิ่นจะได้น้อยเดียวเพิ่นแหละโตหนึ่งโลเท่าไรแสน
มันทางคาโซคาสั่งเขาอะไรบ่ชนะ
เขาล้างเองเขาถ้วยบ่วงเขา
งานบุญจะแพงเด้อ
เขาก็เฮ็ดใส่อันหม้อใส่หม้อใส่ถาดขึ้นไปตั้งไว้ไผอันคนไปในงานไผอยากก็ตักเอาแบบเขาเปิดพิธีแล้วก็ไปตักกินตักกินตักไผตักมันแล้วเขาไล่เป็นโตบัดนี้
เธอ
มีช่องสามอย่างแล้วนะกินเขาก็ได้
แซ่บๆกับหมกเออ
อีร้อยไปใช้มือ
มันหวานน่ะ
เออมา
หวานโพด
แซ่บหมกไอ้หงหน่อย
มันทะลุ อืมเขาลอง
อีวัดที่ไปว่านปลาไว้ว่านไว้ใช่ไหมตามมือเลยจำแดกสวยด้วยกับบุมกกับประแดกนะจะได้ว่อนให้ปลาบอกชื่อมามึง
นี่แหละประเด็นใหญ่นะ
ปลาแค่นมันก็เห็ดเห็นว่าแล้วก็
เอามันก็เป็นชกเลยเนาะ
เพราะว่า
มันจะบ่ข้าวบอก
มันคือจะ กินได้
อืม
พอดีเป็นชมปลามก
จะเฮิงว่ะ
ชุกๆแล้ว เป็นปลาชม
มันเป็นผสม
พอดีสมเพิ่นว่า
ปลาแดกปลาใหญ่บ่ให้ได้เป็นกับมุกได้อะมุกไปแล้วเอามามุก
พี่น้องเจ้าค่ะมาที่นี่ก็สิมาพาจากก่อนนะเจ้าค่ะขอ
หรือปลาสม
กำลังสมจุ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณในเรือวัสดุสุขคนเจ้าค่ะโดยสบายดี
สบายด
มันหีวานโพดว่ะ
สบายดีเด้อ โอ้ยแซ่บ
สบาย.